ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Journey-Worker ครับ ก็วันนี้เราจะมาให้ดูเนาะสถานที่ที่ผมมาทำงานนะครับ จังหวัดที่เราอยู่ที่เวียดนามนะครับ เรียกว่าจังหวัดทานหัวนะครับ ส่วนเมืองเนี่ยคือเมือง Nghi Son นะครับ ซึ่งเมืองนี้เนี่ยก็จะมีพวกอุตสาหกรรมหนักหลายอย่างนะ ทั้งพวกผลิตซีเมนต์นะโรงเหล็กโรงไฟฟ้านะครับ ส่วนที่ผมมาทำงานเนี่ยจะเป็นโรงกลั่นน้ำมันแล้วก็ปิโตรเคมีคอลส์นะครับ เนี่ยตรงนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นท่าเรือ ที่เอาไว้รับพวก raw material ต่างๆครับ เนี่ยแต่พ้นโค้งนี้ไปนะก็จะเข้าสู่พื้นที่ของตัวโรงกลั่นน้ำมันแล้ว ก็แต่แนวกำแพงเนี้ยครับ ก็โรงกลั่นน้ำมัน Nghi Son เนี่ยครับก็เริ่ม ก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะผมจำไม่ผิด แล้วก็เสร็จตอนปีประมาณ สองพันสิบสาม นะครับ เป็นโรงกลั่นที่ร่วมทุนสร้างกันทั้งหมด สี่เจ้านะครับ ก็คือมีเปโตรเวียดนามนะครับ ของเวียดนามมี คิว เอ ก็คือ Q คูเวตนะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นนะมีสองบริษัทนะครับ ก็คือ อิเดมิสึกับมิซุยนะครับ มิซุยเคมีคอลนะครับ นี่เราก็เริ่มมองเห็นนะพื้นที่ของตัวโรงงานนะครับ สำหรับตัว Nghi Son Refinery Plant เนี่ยครับก็ถือว่าเป็น full complex นะครับ มีทั้งโรงกลั่นน้ำมันแล้วก็ปิโตรเคมีคอลนะครับ งานที่ผมทำนะครับ ผมมาดูตัวแอปพลิเคชันนะครับที่ อยู่ on top ของพวกระบบ control system นะครับ ก็คือมันจะทำการเก็บพวก process value เอามาเก็บเป็น historian นะครับ ไว้ดูย้อนหลังนะเพื่อ tracking ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในกระบวนการผลิต ครับ แล้วก็มีการ ส่งต่อข้อมูลนะครับไป ทำการ analyze นะครับ เพื่อเหมือนเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการผลิตนะครับ อันนั้นที่เห็นก็จะเป็นไอน้ำนะครับ เพราะว่าอากาศเย็นนะครับ ก็กำลังการผลิตที่นี่ครับอยู่ที่น่าจะ สามแสน บาร์เรลนะต่อวันนะครับ สำหรับโรงกลั่นนะครับ โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ